ฝากทุกคนกดติดตามช่อง Nada Bunthita ช่องหลัก หรือช่องของพี่ณดาให้ด้วยนะคะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพี่ณดาก็จะพาทุกคนมารีวิว ตุ๊กตาทั้งหมดนะคะที่พี่ณดามีนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไง พามพามพรมดูสิตุ๊กตาเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดเลยเนี่ยจะรีวิวหมดไหมเนี่ย ก็ไม่รู้นะคะว่าคลิปวันนี้จะยาวหรือจะสั้นแต่ก็ช่วยดูให้จบด้วยนะ กิ้ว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  โอเคค่ะ แล้วเราก็จะมารีวิวตุ๊กตาทั้งหมดที่เรามีนะคะ หรือว่าถ้าจะทุกคนที่จะเรียกเลยเนี่ยก็คือกองทัพตุ๊กตานั่นเองนะคะ โอเคค่ะ เริ่มจาก ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้น่ารักมากเลยนะคะ เป็นตัวที่หนึ่งช่วยกันนับด้วยนะตัวที่หนึ่งนะ ตัวที่หนึ่ง ตัวต่อมานะคะ ตัวที่สองค่ะ ตัวนี้น่ารักมากเลย ตัวที่สามจมูกหายไปไหนเนี่ย โอ้ย แต่อย่าไปสนค่ะ คลิปเราจะได้สั้นๆ โอเค ตัวที่สี่ค่ะ ตัวนี้เปลี่ยนหน้าได้ด้วย ทุกคนมีไหมพี่ณดามีตัวหนึ่งนะคะ มีตัวเดียว โอ้ยตัวนี้จ้า ตัวนี้เป็นเป็ดน้อยนะจ๊ะ เป็ดน้อย พี่ณดาพยายามถอดเสื้อมันแล้วก็มันถอดได้แหละ แต่ถอดยาก สวัสดีครับ ผมชื่อเป็ดครับ ว้าวโอ้ยเป็ดจะจุ๊บกล้องแล้วเนี่ย ไปเลย โอ้ยหอยหอยหอยสัตว์ประหลาดสัตว์ประหลาดตัวที่เท่าไหร่แล้วนะ <laughs> ลืม นับให้หน่อยนับให้หน่อย สาม ใช่ไหมเท่าไหร่นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกตัวนี้ตัวที่หกนะคะ ได้ ตัวที่เจ็ดตัวนี้เป็นของยายนะ แต่เราไปขอมา เฮ้ยน่ารักอะดูตาเห็นตาน้อง ตาน้องเป็นสีฟ้าอุ๊ย อุ๊ยมันเหมือน ทุกคน ถ้าเกิดมันขยับได้นี่มันเป็นของจริงแล้วนะเนี่ย เพราะว่าน้ำหนักตัวน้องเหมือนมากเลย ไม่อยากโยนน้องเลยอะ วางไว้ดีกว่า ไม่รู้ว่าจะโยน โอเค ตัวนี้ค่ะ ดูน้อง น้องหน้าเด๋อ ถ้าเกิดทุกคนอยากให้เราทำหน้าเหมือนน้องเราทำได้นะคะนี่ เหมือนไหม เหมือนน้องมากเลยป้า นะ แล้วก็หมอนไก่นะคะแข็งๆเล ยว้าย โอ้ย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  ตัวที่9ผ่านไป หายไปไหนหมดเนี่ย อันนี้ไม่นับแล้วกัน ตัวที่10เต่าน้อยจ้าว้ายว้ายว้ายแมงมุมแมงมุมแมงมุม แมงมุม แมงมุม ขอโทษนะคะทุกคน แมงมุม แมงมุมมันอันเนี้ย นี่ โอเค ตัวที่เท่าไหร่แล้วนะเนี่ยลืมจำไม่ได้ น้องหมีบอกว่าลืมจำไม่ได้นะคะ แต่ดูไปดูมามันก็เยอะแล้วนะเนี่ย นี่ เป็นหมีน้อยนะคะหมีน้อยสีน้ำเงินหมีน้อยสีน้ำเงินไป แล้วก็ เป็นตัวนี้ค่ะ ทุกคนเชื่อไหมคลิปวันนี้ยาวแน่นอน นี่เป็นแมวจ้าน่ารักมาก จะพยายามทำให้มันเร็วๆนะ นี่จ้าหมูจ้าน่ารักที่สุดเลย อันนี้เป็นช้างนะคะสีชมพูนะคะ อันนี้เป็น ลา ทศกัณฐ์นะคะ จริงๆอยากซื้อหนุมานมาแต่แม่ไม่มีงบ <laughs> ก็เลยต้องซื้อได้แค่น้องทศกัณฐ์ก่อนอันนี้ก็ซื้อประมาณ หลายปีหรือหลายเดือนนี่แหละจำไม่ได้ละ ต่อไป มะหลีมะหลีสีขาว โอ้โหตุ๊กตาเยอะมากเลยทุกคนเดี๋ยวให้ดูนะเนี่ยตุ๊กตาเยอะ โอ้โห my god ทำไมตุ๊กตามันเยอะขนาดนี้ แล้วดูข้างล่าง โอ้โหตุ๊กตาเยอะสุดๆเลย เมื่อกี้ตุ๊กตาเยอะมาก เยอะมากเลยจริงๆค่ะทุกคน แล้วก็ ตุ๊กตาขนมปังขิงนะคะในช่วงคริสต์มาส ขนมปังขิงทำไมตัวไม่เห็นเป็นขิงเลย ทำไมเป็นขนมปัง คุกกี้ขิงคุกกี้ขิง เอาองค์เราไปกัน ตัวนี้จ้า ตัวน้องพิงนะจ๊ะน้องพิงม้าลายชมพูใช่ม้าลายไหมเนี่ยม้าลายหลีรับเนี่ย ตัวอะไรนะ แปะ โอ้โห เยอะไม่หยุดไม่หย่อนเลยตุ๊กตา โอ้ I you great ขอรีวิวสองตัวนะ หมูมีเขียว นี่นะจ๊ะ ตุ๊กตาหมา ตุ๊กตาสกาย เรารีวิวอันนี้ไปหรือยังเนี่ยเรารีวิวเชสไปหรือยัง อ่ะ อยู่ด้วยกันนะพันเดียวกัน จริงๆก็ไม่ได้พันเดียวกันหรอก มานี่มานี่ โอ้ย ฉลาม Baby Shark เห็นไหมเนี่ย Baby Shark แล้วก็ เอา ขึ้นไป อยู่ไหนเนี่ย โอ้ แล้วก็กระต่ายค่ะ กระต่ายนี่ตัวเล็กๆนะเนี่ย เหมือนจะได้มากับอะไรนี่แหละ ไดโนเสาร์ตัวน้อยน่ารัก ไดโนเสาร์ตัวน้อยน่ารัก และก็ช้างก้านกล้วยไง ไว้ไว้ โอ้ยเมื่อไหร่จะหมด หมีหมีเขาคือหมีหมีเขาคือหมีหมีเขาคือหมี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  หมีน่ารักไหมคะ น่ารักไหม น่ารักเนาะ และต่อไปก็คือเจ้าช้างตัวใหญ่นั่นเองจ้า ไหนดูตูดน้อง น้องโดนฉีดยามานะคะเจนดาฉีดยาให้น้องเอง ตอนเป็นเด็กก็เอาปากกามาจิ้มตัวน้องนั่นแหละแต่ว่าตอนนี้น้องไส้แตกแล้วดูสิ สงสารน้องมาก โอ้โห นี่บ้านเรามันตุ๊กตาเยอะมากเลยนะทุกคน ทุกคนเชื่อไหม และแล้วก็มาถึงตัว สุดท้ายก็คือน้อง หมีนั่นเองจ้าแต่สุดท้ายถึงก็สุดท้ายไม่เพราะว่า เหลือตรงหัวเตียงอีกนะเห็นไหม เห็นไหมนะ เนี่ย พวกนี้อีก โอ้ยทุกคนมันเยอะมากเลย ในพี่ณดาเหนื่อยแล้วนะคะเนี่ยกับการรีวิวตุ๊กตาเนี่ย และในที่สุดพี่ณดาก็เก็บตุ๊กตาทั้ง 5,800 ล้านตัว เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูภาพนะ สภาพตุ๊กตานี่ ทุกคนรู้สึกว่าพอเลี้ยงแล้วมันไม่เหมือนเดิมอะ และในที่สุดก็มาถึงน้องตุ๊กตา VIP ของเรานะคะที่อยู่ประจำบนหัวเตียงนั่นเอง นี่เลยน้องตุ๊กตา VIP ของเราที่อยู่บนหัวเตียงนะจ๊ะ แล้วก็ มีพวกนี้อีก แต่ไม่เป็นไรพวกนี้แค่ ส่องตัวเอง มาจ้าก็มารีวิวตัวแรกก่อนเลยนะจ๊ะ ตัวแรกเป็นโพนี่นะจ๊ะ โอเค ตัวที่สองก็เป็นโพนี่เหมือนกัน เราซื้อมาสองตัวนะคะ เป็นโพนี่ฝาแฝด แล้วก็ อะไรเอ่ย สายรุ้งนั่นเองนะจ๊ะแล้วก็ตัวนี้เป็นตุ๊กตาผีน้อยนะคะ จริงๆมันมีหมวกแล้วก็มีดาวด้วย แต่ว่าเราไปตัดหมวกออกนะคะ เพราะว่าเราไม่ชอบแล้วดาวมันขาดเราก็เลยตัดดาวออกไม่งั้นมันจะไม่สวยค่ะ น่ารักเนาะ น่ารัก สวัสดีครับ ผมเป็นผีน้อยแบ ตกใจไหมเอ่ยตกใจไหม อยากให้ตกใจจังเลยอ่ะ อยากให้ตกใจมากเลย เราจะได้สนุก <laughs> และ แล้ววันนี้ก็มาถึง รีวิวเจ้าตุ๊กตาดำทะมึนขืนของงอกเต็มหัว อะไรเนี่ย โอ้โห ตุ๊กตาน้อยของเรานะ นี่ ตัวนี้นะคะเป็นตุ๊กตาหมาพันธุ์ปักนะ ซึ่งเราก็ได้เขียนชื่อน้องไว้ตรงนี้นะ เนี่ยค่ะ ซูชิหนึ่งหนึ่งนี่คือเป็นที่เราเขียนตัวเลขไว้ก็คือเป็นเพศน้องนะ หนึ่งเป็นผู้ชายจ้า และตัวนี้นะจ๊ะ ก็คือ เป็นหมาพันธุ์อะไรไม่รู้นะคะ ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์มาบอกด้วยนะคะ ตัวนี้ชื่ออะไร ตัวนี้ชื่อซุกี้จ้าสองก็แปลว่าผู้หญิงนะจ๊ะ น่ารักทั้งสองตัวเลยอ่ะทุกคน และเป็นยังไงบ้างคะกับบรรดาตุ๊กตา8,500,100ตัวนะคะ ของพี่ณดานะคะ แต่ว่า ทุกคนคิดว่าพี่ณดาจะซื้ออีกไหม ให้เวลาเดา5 วิ 1 2 3 4 5เฉลยไม่ซื้อแล้วค่ะ มันเยอะเต็มบ้านแล้วเนี่ย โอ้โห เยอะมากเลยทุกคน ทุกคนคิดว่าพี่ณดาจะซื้ออีกเหรอ ถ้าซื้อเราต้องไม่มีที่นอนแน่เลยทุกคน ถ้าไม่นับพวกหมอนเหมือนอะไรที่อยู่ตรงนั้นด้วยนะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ คือเหนื่อยมากเลยค่ะ เหนื่อยที่สุดแล้วนะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ สำหรับวันนี้พี่ณดาก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ